โอเคครับ ลองมาดูแนวคิดในการทำแบบฝึกหัดเจ้า Bitwise Operation นะครับ ข้อ หนึ่ง Warmup นี่ไม่มีอะไรนะ อยากจะให้เห็นเฉยๆว่าเราใช้ ตัวแปร i นะครับ เป็นตัว กำหนดค่าหลักเริ่มต้นของโจทย์ทุกข้อเลย แล้วก็เวลาปริ้นค่าออกมาเราใช้ฟังก์ชัน binary นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นผลลัพธ์ออกมาเป็นเลขฐานสองด้วย ก็ข้อหนึ่งนะครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยจริงๆก็คือแค่ เอาค่า i นะครับมา OR กับ ค่าฐานสองตัวหนึ่งใช่ไหม ศูนย์ บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราดู operation นี้เนี่ยก็คือค่า i ก็คือเจ้าแถวบนตัวนี้นะครับ เราเอามา OR ใช่ไหมกับเจ้าค่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ฉะนั้นผลลัพธ์แน่นอนนะครับ เราก็ดูเป็นคู่ๆไปใช่ไหม แบบนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง OR กับ ศูนย์ได้หนึ่งใช่ไหมหนึ่ง ศูนย์ OR กับหนึ่งก็ได้หนึ่งทุกตัวมันได้หมดได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งหมด ฉะนั้นเวลาเรามาดูใน ตัวผลลัพธ์ที่ที่คาดหวังนะครับ มันก็เลยเป็น ศูนย์ บี หนึ่ง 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 แบบนี้เนาะ โอเค นั่นคือ setup นะครับ ทีนี้ลองมาดูโจทย์จริงๆนะครับของเราบ้างเนาะว่า ให้ทำอะไรนะครับ ก็ข้อที่สองเนาะ แสดงค่าบิตที่ศูนย์ของ i ครับทำยังไงดูบิตที่ศูนย์ของ i เหรอ โอเค เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนเนาะ ค่า i คือตัวบนนี้นะครับ บิตที่ศูนย์คือบิตไหนเอ่ย บิตที่ศูนย์นะครับ อันนี้มันคือบิตศูนย์ อ่าบิตศูนย์นะครับ บิตศูนย์เนาะ บิตศูนย์ บิตหนึ่ง บิตสองนะครับ แล้วก็บิตสามนะ วิธีนับบิตเป็นแบบนี้ ฉะนั้นเราอยากดูบิตศูนย์ก็คือเจ้าบิตนี้นี่เอง นะ วิธีการเนาะ ก็เราใช้ and ใช่ไหมครับ and กับอะไร and นะ and กับ หนึ่งใช่ไหม เพราะว่าหนึ่ง and กับอะไรก็จะได้ตัวนั้นนะครับ ส่วนหลักที่เหลือเนี่ยเราก็จะไป and กับศูนย์ถูกไหม เพราะว่า ศูนย์ and อะไรก็ได้ศูนย์หมด คือเป็นการตัดทิ้งนั่นเองนะครับ ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยเนี่ยเหมือนสาม สามหลักแรกเนี่ยก็คือเคลียร์ให้มันเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ ส่วนหลักสุดท้ายตรงนี้จะเป็นอะไรขึ้นอยู่กับตัวตัวต้นตัวนี้นะครับ มันเป็นอะไรมันก็จะถูก copy ลงมาอยู่ข้างล่าง ซึ่งในที่นี้ผลลัพธ์ก็คือหนึ่งนั่นเอง โอเค ก็ นั่นคือข้อที่สองนะครับ ผลลัพธ์ที่คาดหวังก็คือหนึ่งเนาะ มาดูข้อที่สามครับ เซตบิตที่สองของตัวแปร i เซตก็คือทำให้มันเป็นหนึ่งเนาะ เอ้ย แสดงค่า โทษที แสดงค่าบิตที่สองของตัวแปร i เอาใหม่นะ ตัวแปร i เหมือนเดิมนะครับ ค่าบิตที่สอง บิตที่สอง บิตที่สอง เอาใหม่นะนี่ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามใช่ไหม ฉะนั้นเราอยากจะดูค่าบิตนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมใช่ไหม ถ้าเราใช้ and นะครับ เราอยากจะดูบิตไหนเราก็ให้บิตนั้นเป็นหนึ่ง บิตที่เหลือก็เป็นศูนย์ให้หมด ถูกไหม เพียงแต่ว่าคราวนี้ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เนาะ อันนี้คือ ค่าบิตที่เราต้องการมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ถูกไหม ซึ่งในที่นี้พอดีมันเป็นศูนย์นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นศูนย์ของมันอยู่ละ แต่ว่าอีบิตที่ผมตีกรอบตรงนี้มันจะเป็นศูนย์หรือหนึ่งก็ได้เนาะ มันขึ้นอยู่กับค่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราปริ้นค่าตรงนี้ออกมาเนี่ยมันยังยังไม่ใช่เนาะ เราต้อง shift บิตนี้มาอีก นะครับ ให้มันมาอยู่ที่หลักแรกก่อน ฉะนั้น operation ของเราในที่นี้ก็คือเป็นการ shift มาอีกสองบิตถูกไหม เพื่อให้เจ้าศูนย์ตรงนี้นะครับที่ตีกรอบไว้เนี่ยมันย้ายลงมาอยู่เป็นบิตแรกนั่นเอง ส่วนที่เหลือมันก็เป็นศูนย์ของมันอยู่แล้วโอเคเนาะนี่ก็คือคำตอบ ฉะนั้น operation เนี้ยสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือมันต้องมี and แล้วก็มี shift ใช่ไหมฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นถ้าจะให้เขียนสรุปนะครับก็คือเป็น i เนาะเอามา and กับ ศูนย์ b ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ shift ผลลัพธ์ที่ได้ลงมา สอง บิตนะครับ ระวังเรื่องวงเล็บนิดนึงนะอยากจะให้คู่ไหนทำงานก่อนผมแนะนำว่าใส่วงเล็บไว้ เนาะเราอยากให้มัน and ก่อนแล้วค่อย shift อย่างนี้นะใส่วงเล็บไว้ให้ดีไม่งั้นบางทีผลลัพธ์ออกมา ไม่คาดไม่คาดคิดนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจริงๆถ้าอยากเขียนให้มันมนุษย์อ่านง่ายขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะก็อาจจะเขียนว่า i นะครับ and กับ หนึ่งแล้วก็ shift ขึ้นมา สอง บิตอย่างนี้ เนาะแล้วก็ค่อย ใส่โค้ดที่เหลือนะครับเข้าไปคือไอ้เจ้าหนึ่ง shift สองเนี่ยมนุษย์อ่านง่ายกว่าเจ้าข้างบนนี้ถูกไหมก็คือเราอยากเอาบิตไหนมากใช่ไหมอยากเอาบิตสามก็เปลี่ยนเลขสองเป็นเลขสามประมาณนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ โอเค ข้อที่ สามเสร็จไปแล้วนะครับข้อที่สี่เนาะแสดงบิตที่สองและสามครับ บิตที่สองและสามทำยังไงก็ ลองมาดูกัน บิตที่สองกับสามทีนี้เราจะดึงมาสองบิตนะ operation จริงๆก็คล้ายๆเดิมนะครับ เอาบิตที่สองกับสามเนาะเมื่อกี้เอาแค่สองนะครับคราวนี้เราก็จะเอาสองและ สามมาก็คือ สองตัวนี้ เนาะจากนั้นเราจะกรองสองนี้เราก็ต้องตัด ตัดตัวนี้ออกใช่ไหมบิตศูนย์กับบิตหนึ่งออกนะครับฉะนั้นเราก็เอามา and กับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อย่างนี้ถูกไหม เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่ง ศูนย์อะไรพวกนี้มันเขียนทิ้งไปละ ทีนี้เราต้องเลื่อนอีกสองบิตเนี้ยนะครับให้มาอยู่ใน ตำแหน่งที่ศูนย์กับหนึ่งด้วยฉะนั้นก็ชิปลงมาสองตำแหน่งนั่นเองเนาะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับ โอเคก็ถ้าเขียนเป็นภาษา Python นะครับมันก็น่าจะออกมาประมาณว่า ก็ เป็น i นะครับ and กับ ศูนย์ บี นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เนาะ เสร็จแล้วก็ชิปลงมาสองบิต ต่อไปครับ ข้อที่ ข้อที่ห้าแล้วเนาะเซตบิตที่สองให้มีค่าเป็นหนึ่งครับเซตบิตที่สองให้มีค่าเป็นหนึ่ง ลองมาดูด้วยกัน เซตบิตที่สองนะครับให้มีค่าเป็นหนึ่งก็คือเจ้า บิตนี้เนาะ บิตนี้นะครับตอนนี้มันเป็นศูนย์อยู่ใช่ไหมเราอยากเซตให้เป็นหนึ่งเซตเนี่ยเราใช้ or ถูกป่ะ เราใช้ or นะครับงั้นบิตเนี้ยเราก็ or ด้วยหนึ่งซะเพราะว่าหนึ่ง or กับอะไรมันก็ได้หนึ่งเสมอ แต่ถ้าเราอยากเซตให้เป็นหนึ่งเราต้อง or บิตนี้กับหนึ่ง ส่วนบิตที่เหลือก็เป็นศูนย์ได้เพราะศูนย์ or อะไรได้ค่าเดิม ใช่ไหมฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือบิตเนี้ยได้หนึ่งแน่ๆละแล้วบิตที่เหลือนะครับเป็นอะไรขึ้นอยู่กับต้นฉบับเขาเป็นอะไรนะครับก็คือเป็นหนึ่งกับหนึ่งนั่นเอง ก็แค่นั้นนะครับฉะนั้นถ้าจะเขียนเป็นภาษา Python เนี่ยมันก็จะออกมาเป็น i นะครับ แล้วก็ or เป็น vertical bar เนาะแล้วก็ ศูนย์ บี นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้หรือถ้าอยากเขียนให้มนุษย์อ่านง่ายขึ้นก็ i นะครับ or กับ หนึ่ง ชิปขึ้นมาสองบิตแบบนี้ ใช่ไหมแบบนี้เราดูง่ายขึ้นว่าอ๋อมันคือบิตที่สองนะครับที่เราอยากจะเซต อ่าเรียบร้อยต่อไปครับอยากจะให้ข้อหกเนาะเคลียร์บิตที่หนึ่งให้เป็นศูนย์ครับเมื่อกี้เซตแล้วเนาะคราวนี้เคลียร์บ้างนะอยากให้บิตที่หนึ่งเป็นศูนย์ครับ บิตที่หนึ่งเป็นศูนย์ต้องทำอย่างไร บิตที่หนึ่งเหรอบิตที่หนึ่งคือบิตนี้เนาะ อยากทำให้บิตนี้เป็นศูนย์นะครับมันก็ต้องใช้ and ถูกไหม ก็เอา and นะครับ and กับศูนย์เนี่ยมันได้ศูนย์แน่นอนนะครับ ส่วนบิตที่อื่นที่เหลือเราก็ให้มัน and กับหนึ่งซะ พอหนึ่ง and อะไรได้ตัวเดิม เนาะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือบิตนี้ศูนย์แน่ๆละที่เหลือก็ก๊อปต้นฉบับลงมาเลยนะครับ แบบนี้ ถ้าเขียนเป็นภาษา Python นะครับมันก็คือ i นะครับ and กับ ศูนย์ บี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หรือถ้าจะเขียนให้มนุษย์อ่านง่ายขึ้นเนาะก็เป็น i นะครับ and กับ not ของ ศูนย์ บี หนึ่ง ศูนย์ แบบนี้นะไม่รู้อ่านง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ไอไอตัว not เนี่ยเวลาเขียนใน Python เนี่ยมันจะต้องใช้ ฟังก์ชัน numpy เนาะไปดูในในชีตนะครับจริงๆมันจะต้องเขียนอย่างนี้เนาะ and กับ numpy dot uint แปดอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเวลาเรากลับบิตนะครับมันต้อง ต้องอบอกมันด้วยว่าค่าของเราเนี่ยทั้งหมดมันมีกี่บิตเนาะประมาณนี้ก็ลองไปดูในโน้ตนะครับในในโจทย์ได้ว่าใช้เจ้า numpy นี้อย่างไร อ่าหกเรียบร้อย เคลียร์ไปแล้วนะครับข้อเจ็ดเนาะเคลียร์บิตที่ศูนย์และหนึ่งให้เป็นศูนย์ทีนี้จะเคลียร์สองบิตเนาะบิตศูนย์กับบิตหนึ่งอ่าทำยังไง เคลียร์บิตศูนย์กับบิตหนึ่งบิตศูนย์กับบิตหนึ่งนะครับ มีวิธีลบที่เร็วกว่านี้เนาะ อ่ะ เคลียร์บิตศูนย์กับบิตหนึ่ง ก็คือบิตศูนย์คือบิตนี้ เนาะแล้วก็หนึ่งก็คือบิตนี้เคลียร์ยังไงเคลียร์ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือเราก็ and ใช่ไหมถ้าเราจะเคลียร์นะครับ and กับศูนย์ ศูนย์ สองบิตที่เราอยากจะเคลียร์บิตที่เหลือก็คือหนึ่ง หนึ่งนั่นเองก็ก็ไม่มีอะไร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสองบิตนี้เคลียร์แน่นอนนะครับบิตที่เหลือก็ก๊อปมาของต้นฉบับก็เป็นอะไรก็ตามนั้น ฉะนั้นก็จะถ้าเป็นภาษา Python ก็คือเป็น i นะครับ and กับ ศูนย์ b หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับแบบนี้ หรือถ้าจะใช้การกลับบิตนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน เอาละต่อไปข้อแปดเลยสามข้อนะครับข้อแปดเนาะตั้งค่าบิตที่สองให้เป็นหนึ่งและบิตที่ศูนย์ให้เป็นศูนย์นะคือเซตกับเคลียร์ พร้อมๆกัน นะครับคือเราอยากจะให้บิตที่สองเป็นหนึ่งบิตที่ศูนย์เป็นศูนย์โอเค ลองไปดูด้วยกันนะครับ โอเคบิตที่สองนะครับนะก็คือบิตนี้เนาะให้มันเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็บิตนี้ อยากจะทำให้มันเป็นศูนย์ต้องทำยังไงก็เราก็ต้องเอามา and กับ เคลียร์ก่อนเนาะสมมติเราสมมติเราจะสมมติเราจะเซตก่อน เอาตามที่เขาบอกแล้วกันเนาะเราเซตก่อนแล้วก็ OR ก่อนใช่ไหมเราก็มา OR กับ บิตที่ต้องการที่จะเซตนะครับก็คือบิตที่สองเนาะก็ OR กับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับ ใช่ไหมผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาเป็น หนึ่ง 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 หนึ่งเสร็จแล้วเราก็มา and ใช่ไหมกับบิต บิตที่เราต้องการที่จะเคลียร์คือบิตที่ศูนย์ใช่ไหมก็ OR กับศูนย์แล้วที่เหลือก็เป็นหนึ่ง หนึ่งหมด นะครับมันก็ออกมาเป็น หนึ่ง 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 ศูนย์แบบนี้ครับ แน่ก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหม ฉะนั้นถ้าจะเขียนเป็นภาษา Python นะมันก็คือเป็น i นะครับเอามา OR นะครับกับ ศูนย์ b ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เนาะ เสร็จแล้วก็เอามา and นะครับกับ ศูนย์ b หนึ่ง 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 ศูนย์นะครับแบบนี้ ก็ได้ละหรือถ้าจะเขียนเป็นภาษาที่อ่านง่ายขึ้นก็เป็น i นะครับ OR กับ หนึ่ง shift ขึ้นมาสองบิตถูกไหมคือเราอยากให้มันมีเลขสองเนี่ยเนาะเพราะเรารู้ว่าเราอยากจะเซตบิตที่สองเสร็จแล้วก็มา and กับ เคลียร์บิตที่ศูนย์ใช่ไหมผมก็จะบอกว่าผมก็จะเอา not ของหนึ่งอย่างนี้ นะ not ของหนึ่ง มันก็จะได้ออกมาใช่ไหม not ของหนึ่งก็คือเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ถูกป่ะ not ของหนึ่งจริงๆถ้าเขียนอีกอย่างก็คือ not ของหนึ่งก็คือ not ของ ศูนย์ บี ศูนย์ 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 หนึ่งใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพอกลับบิตปุ๊บมันก็เลยกลายไปเป็น ศูนย์ บี หนึ่ง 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 ศูนย์แบบนี้ เนาะ อันนี้คือ อันนี้คือ assume ว่ามันคือ สี่ บิตนะครับ ถ้าเราไปใช้ numpy เนี่ยก็มันจะเป็น แปด บิต แต่ผลที่ได้มันก็จะคล้ายๆกัน โอเค ข้อ เก้า นะครับ จะตั้งค่าบิตที่ สอง ให้มีค่าเท่ากับบิตที่สามเออ ฉะนั้นถ้าดูอันนี้จริงๆเฉลยมาให้เรียบร้อยแล้ว ลองมาดูเฉลยด้วยกันนะครับ ว่าเขาทำยังไง ก็ ถ้าเราดูนะครับ อันแรกเนี่ย เอา i นะครับเนี่ยถ้าดูตรงนี้ก่อนนะ เอา i เนี่ยมา and กับ not ของ หนึ่ง shift สองนะ ถ้าเราเห็น and เนี่ยแสดงว่าเราต้องต้องการเคลียร์ก่อนละ ใช่ไหมเคลียร์ ผมอ่าน หนึ่ง shift ไป สอง แล้วก็ invert เนี่ยผมพอจะเดาได้เลยว่ามันเป็นการเคลียร์บิตที่สองใช่ไหมเพราะว่าเราต้องการตั้งค่าบิตที่ สอง ให้มีค่าเท่ากับบิตที่สามเราต้องเคลียร์ค่าบิตที่ สอง ทิ้งก่อนใช่ไหม ฉะนั้นเจ้าวงเล็บนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับ i and กับ not ของ หนึ่ง shift ไป สอง นี่คือการเคลียร์บิตที่ สอง ก่อน เสร็จแล้วก็จะสังเกตว่าต่อไปก็คือเอามา or นะครับ or กับอะไร โอ้ย หน้าจอหาย เอามา or กับ i shift ไป สาม and กับหนึ่งนะ i shift สาม and หนึ่ง ก็คือเป็นการ อ่านค่าบิตที่สามนะครับของ i มาว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคือ shift ลงมา สาม แล้วก็ and กับหนึ่งเราตัดเฉพาะบิตที่ สาม มา เสร็จแล้วก็ shift มันกลับขึ้นไป สอง บิตใช่ไหมมี shift shift เนี่ย shift ซ้ายขึ้นไป สอง บิต แล้วก็เอามา or นะครับกับผลลัพธ์ของช่วงแรก อ่ะก็ถ้าจะลอง ทำเป็นบิตให้ดูนะครับ ก็ลองมาดูช่วงแรกนะ ลองมาดูตัวอย่างตรงนี้ก่อนเนาะตอนแรกเนี่ยเขา ต้องเคลียร์บิตที่สองก่อนใช่ไหมต้องเคลียร์บิตที่สองก่อนบิตที่สองก็คือบิตตรงนี้ เคลียร์บิตที่สองนะครับ ใช่ไหมโจทย์บอกเคลียร์บิตที่สองใช่ไหม ตั้งค่าบิตที่สองให้เท่ากับค่าบิตที่สามโอเค ก็ เอาค่าบิตที่สามนะครับตัวนี้นะก๊อปมาใส่ในตำแหน่งของบิตที่สอง ฉะนั้นเราก็ต้องลบนะครับค่าบิตที่สองนี่ออกก่อนคือเซตให้เป็นศูนย์นี่มันบังเอิญมันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะตัวนี้แต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องทำ operation ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือเอามา and กับอะไรนะหนึ่ง shift ขึ้นมาสองบิต เสร็จแล้วก็กลับมัน ใช่ไหมหนึ่ง shift ขึ้นมาสองบิตก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ถูกป่ะอันนี้คือหนึ่ง shift ขึ้นมาสองบิตเสร็จแล้วพอกลับมันปั๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแบบนี้ ฉะนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างวิธีการเขียนที่ทำให้มนุษย์อ่านง่ายนะครับฉะนั้นผลที่ได้ออกมาก็คือเป็น ก็ค่าเดิมเนาะ พอดีว่าบิตที่เราต้องการเคลียร์มันเป็นศูนย์อยู่แล้ว ทีนี้ถ้ามาดูนะครับเขาก็ เอามา or นะครับกับ i shift ขวาลงสามบิต and กับหนึ่งแล้ว shift กลับขึ้นไปสอง ฉะนั้นก็คือเขาเอาค่า i มาใหม่เนาะเหมือนค่านี้พักไว้ก่อน นะครับเสร็จแล้วก็ เอาค่า i มาคิดใหม่อีกค่าหนึ่งนะครับ สมมติเรามีค่า i อีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เนาะสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะต้องเอาค่าบิตนี้ออกมาบิตที่สามออกมาเนาะฉะนั้นเขาก็เลย shift สามก่อนนะครับ shift สามเพื่อย้ายบิตนี้มาที่นี่นะครับฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อย่างนี้ถูกไหมเสร็จแล้วเขา shift กลับไปอีกสองบิตนะครับก็คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ถูกไหมเพราะเอาหนึ่ง shift กลับมาสองบิตแบบนี้นะก็คือขั้นแรกเนี่ย shift ลงมาสามเนี่ยนะครับมันมี and หนึ่งได้ไหม shift ลงมามี and หนึ่งด้วยนะครับ and หนึ่งด้วยก็คือเพื่อให้แน่ใจว่าเขาเคลียร์บิตข้างบนเนี่ยทิ้งใช่ไหมจะมันมี and หนึ่งตรงนั้นด้วยนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าตรงนี้เป็นศูนย์ทั้งหมดเสร็จแล้วก็ shift กลับขึ้นไปสองเพื่อ position นะครับเอาค่าของบิตที่สามให้มาอยู่ใน position ของบิตที่สองละเสร็จแล้วก็เอา อี สองตัวนี้นะครับมาออกกันใช่ไหมฉะนั้นถ้าผมเอามาเขียนข้างล่างนี้ใหม่นะก็คือเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหมถ้าเอามาออกันปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งหมดนะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมก็ลองไปดูค่าดั้งเดิมของเราเนาะค่าเริ่มต้นนะครับ i เป็นแบบนี้ก็บอกว่าให้เอาค่าบิตที่สามนะครับมาใส่บิตที่สองนะก็คือเอาหนึ่งนะครับมาใส่ตรงนี้มันก็กลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดนั่นเองก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะโอเคหวังว่าคงจะพอเข้าใจนะครับทีนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับข้อหลังๆเริ่มต้องเขียนเยอะข้อสุดท้ายของเราว่าไงข้อสิบนะครับให้สลับตำแหน่งบิตหนึ่งกับบิตสองโอ้โหต้องคราวนี้ไม่ใช่แค่การก๊อปใส่นะครับนี่มันต้องสลับที่กันเลยนะเพราะฉะนั้นจะสลับที่บิตหนึ่งกับบิตสองนะครับก็อย่าลืมเนาะอันนี้มันเป็นตำแหน่งนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามฉะนั้นอยากจะสลับนะครับเอาสองมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาหนึ่งมาใส่ตรงนี้โอ้โหก็ทำยังไงนะครับก็ผมคิดว่าคงต้องทำแยก track นะก็คือใช้ตัวแปร i สองครั้งนะครับตอนนี้ผมจะเอาค่าบิตที่สองนะครับไปวางให้ถูกตำแหน่งก่อนเนาะอาจจะต้องมีสาม track ด้วยซ้ำนะครับ นะผมเขียนค่า i ซ้ำสามที่เนาะนะครับ อันแรกเนี่ยคือกำจัดเคลียร์ก่อนนะ track แรกเนี่ยคือเคลียร์ เคลียร์บิต หนึ่งกับสอง เคลียร์บิตหนึ่งกับสองก่อน ฉะนั้นผมจะเอามา and กับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเนาะบิตหนึ่งกับสองนะครับ เคลียร์ให้มันให้มันว่างก่อนนะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งโอเค อันนี้คือผลลัพธ์ส่วนแรกที่ผมเก็บไว้นะ track ที่สองตรงนี้ทำหน้าที่ในการ เอา บิต ที่สอง ไปไว้ในตำแหน่งของบิตที่หนึ่งนะครับ โอเคฉะนั้นผมต้องดูก่อนว่าบิตที่สองมีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมฉะนั้นผมก็จะ shift ลงมา สอง บิตนะครับ ก็จะได้เป็นเนาะบิตนี้ shift ลงมาสองบิตเนาะมันก็จะออกมาเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แบบนี้ แล้วผมเอามา and กับหนึ่งเนาะ and กับหนึ่งอย่างนี้เพื่อที่จะกำจัดนะครับบิตด้านหน้าทิ้งไป ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์นั่นเอง นะซึ่งมันต้องเป็นศูนย์เนาะเพราะมันคือค่าของบิตนี้นะครับ คือค่าของบิตนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะ shift มันเข้าตำแหน่งเนาะเพราะว่าเราได้ค่าบิตมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็อยากที่จะเอาไปใช้กับบิตที่หนึ่งถูกไหมฉะนั้นผมก็จะ shift มัน หนึ่งตำแหน่งนะครับ คือพอดีตัวอย่างนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะมันเป็นศูนย์เนาะค่ามันไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าจริงๆค่าบิตเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้เนาะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แบบนี้แต่บิตเป้าหมายของเราก็คือบิตนี้มันมาอยู่ใน position มันละอ่าก็เก็บไว้นะครับ track ที่สามนะครับก็เป็นการเอาบิตที่หนึ่งไปวางใน position ของบิตที่สองเนาะ ก็อย่างแรกเราต้องเอาค่าบิตที่หนึ่ง นะครับออกมาให้ได้ก่อนนะครับฉะนั้นผมก็ shift ลงมาหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้ นะผมเอามา and หนึ่งนะครับ เนาะเพื่อที่จะกำจัดบิตข้างหน้าทิ้งเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเป็นหนึ่งถูกไหม นะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วผมก็ไปวางในตำแหน่งของมันนะครับก็คือผมก็ shift ขึ้นไปสองบิต นะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมก็คือเจ้าบิตนี้นะครับขึ้นมาสองตำแหน่งนะครับอยู่ตรงนี้ สาม track นี้ทำยังไงกับมันอุ้ย ลืมลบข้างล่าง สาม track นี้เอามา OR กันครับ นะฉะนั้นผมเอามา อ เอามา อแบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออะไรครับถ้าเราลองมาดูนะ track ที่หนึ่งคือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งถูกไหม มา OR กับอะไรครับมา OR กับเจ้า track ที่สองเนาะก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หรือจริงๆผมผมเขียนแค่ค่าบิตมันก็ได้นะที่ตีกรอบไว้อะ ก็คือศูนย์อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วก็มา OR กับตัว track ที่สามด้วยนะครับก็คือเอาแค่ค่าบิตที่เราทำมาเนี่ยเนาะก็คืออย่างนี้ งั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถูกไหม ความจริงมันมีถ้าเขียนให้เต็มก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แต่สีน้ำเงินคือบิตที่เราสนใจนะครับ งั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งถูกไหม ถ้าเราเทียบกับค่า i ตอนแรกเนี่ยมันเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมครับ ใช่ไหมจากเดิมมันเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเป็นการสลับตำแหน่งบิตนะครับ มันก็เลยออกมาเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง แบบนี้ ก็ถ้าเขียน <laughs> Python เขียนยังไง โอ้โห เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน ก็จะต้องมีสาม track ใช่ไหม ก็คือเป็น i นะครับ and กับ ศูนย์ บี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถูกไหม อันนี้คืออันแรกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ track ที่สองของเราก็จะไป O กับสิ่งที่เราทำนะครับ มีอะไรบ้าง shift สอง and หนึ่ง และ shift กลับหนึ่ง ก็เป็น i shift ไปสอง and กับหนึ่ง แล้วก็ shift กลับไป shift กลับไปหนึ่งบิต ถูกไหม เดี๋ยวจำนวนวงเล็บผมถูกหรือเปล่า อ่ะ เสร็จแล้วก็ track ที่สามนะครับ shift หนึ่ง and หนึ่ง แล้วก็ shift กลับสอง shift กลับนี่ผมหมายถึง shift ซ้ายเนาะ ฉะนั้นก็จะเป็น i นะครับ shift หนึ่ง and กับหนึ่ง เสร็จแล้วก็ shift shift สอง แบบนี้ ตกขอบไปหน่อยนะ เพราะนั้นเขียน operation ทั้งหมดก็จะได้แบบนี้ครับ ก็หวังว่า make sense นะฮะ อาจจะมีรายละเอียดอะไรที่ตกหล่นไปบ้างเล็กน้อย แต่ว่า คอนเซปต์หลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ